GAG GAG ของเรายังไม่จบนะฮะ พักกันสักครู่ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปยิ้มนอกสถานที่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงยิ้มนอกสถานที่ครับ วันนี้เรามากันที่จังหวัดชัยนาทครับ จะพาคุณผู้ชมไปดูเทคนิคการปั่นจักรยานที่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าพวกเขานั้นต้องปั่นข้ามน้ำข้ามเกาะกันเลยทีเดียวครับ
เป็นการปั่นข้ามไปบนเกาะที่อาจไม่เหมาะกับผู้สูงวัย ก็ดูดิเขาจะปั่นกันป้าก็จะมาจูงสะพานก็ยิ่งลื่นๆยุบยวบอยู่ด้วย แต่หลายคนก็ยังมีความสุขกับการได้มาปั่นที่บริเวณบึงกระจับใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเพื่อข้ามไปยังเกาะเมืองเท้าอู่ทองเกาะกลางบึงที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ unseen แห่งใหม่ของจังหวัดชัยนาทที่ใครๆก็อยากจะปั่นขึ้นไปชมทัศนียภาพรอบๆเกาะ
อ้าวพวกเราวันนี้ไปไม่ได้แล้วคนมันเต็มครับ ยกไอ้กลับเลยนะครับ
อ้าวเย้ย อดขึ้นไปปั่นบนเกาะเลยดีแบบเนี้ยก็ฝนตกจนดินกลายเป็นโคลนขนาดเนี้ยเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดีของนักปั่นท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหันคานายมงคลขาวจันทร์จึงแนะนำให้ปั่นไปกลับบนสะพานเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะเลอะเปอะโคลนเอาได้ แหมเสียดายจังแม้ครั้งนี้จะไม่สามารถขึ้นไปปั่นชมวิวทิวทัศน์รอบๆเกาะเมืองเท้าอู่ทองแต่แค่ได้ปั่นชมธรรมชาติที่สวยงามบนสะพานไม้ไผ่ที่ผูกเป็นแพลูกบวบนักท่องเที่ยวหลายคนบอกว่าคุ้มแล้วที่ได้มาสัมผัสความงดงามและอากาศที่บริสุทธิ์บริเวณรอบๆบึงกระจับใหญ่แห่งนี้
ก็รู้สึกว่า บรรยากาศ ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ ดีมากๆครับ รู้สึก unseen ครับ
ตอนเห็นสะพานครั้งแรกก็รู้สึกว่าจะปั่นข้ามได้มันรู้สึกเสียวๆนะครับ แต่พอได้ปั่นจริงๆก็มีความเหมือนสนุกดีครับปั่นข้ามก็มีความว่ารู้สึกว่ามันปลอดภัยดีครับ
บึงกระจับใหญ่นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชัยนาทแล้ว ยังเป็นบึงที่ช่วยหล่อเลี้ยงต้นข้าวบนนากว่า 10,000 ไร่ทำให้ชาวนาที่นี่กว่า 1,000 ครอบครัวมีน้ำใช้สำหรับทำนาตลอดปีซึ่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมานายสุทธิพงษ์จุนเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นผู้ริเริ่มให้สร้างสะพานแพลูกบวบข้ามไปยังเกาะเท้าเมืองอู่ทองระยะทางยาวกว่า 300 เมตรเพื่อเป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจ ที่เกิดจากความร่วมไม้ร่วมมือของคนในชุมชน ที่มาช่วยกันบริจาคไม้ไผ่ ช่วยกันผูกแพลูกบวบ จนกลายเป็น Unseen Thailand ของดีประจำถิ่นที่อำเภอหันคา
เห็นภาพนี้ภาพเดียวผมก็ว่า ทุกคนก็หายเหนื่อยนะว่า สิ่งที่เกิดจากความเสียสละ เกิดจากความรักความสามัคคีเนี่ยมันมีคุณค่ามากนะครับแล้วก็ น่าดีใจก็คือว่าสิ่งที่เอามาใช้เชื่อมระหว่าง เกาะเมืองท้าวอู่ทองกับบึงกระจับใหญ่เนี่ย เป็นสิ่งที่ เรา ไม่ต้องอะไรล่ะไม่ต้องใช้พวกวัสดุประเภทปูน เหล็กหินดินทรายอะไรเลยนะไม้ไผ่ล้วนๆกับแรงงานคนกับเชือกนะเพราะนั้นก็น่าทึ่งดีมากครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับวันนี้ฝนตกหนักมากครับแล้วก็ติดลมอยู่ตรงนี้ครับทำให้ไม่สามารถขึ้นไปได้ครับแต่คุณผู้ชมที่อยากจะมาที่อำเภอหันคามาเที่ยวที่บึงกระจับใหญ่แห่งนี้สามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับแต่เฉพาะวันนี้ครับฝนตกโคลนเหนียวมากไม่สามารถปั่นขึ้นไปได้ถ้ามีโอกาสครับครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมปั่นไปรอบเกาะเท้าอู่ทองให้ได้เลยทีเดียวครับ
เกาะเมืองท้าวอู่ทองว่ากันว่าในอดีตเป็นเมืองที่ท้าวอู่ทองสร้างขึ้นอพยพผู้คนหนีภัยสงครามมาจากเมืองการุงของจังหวัดอุทัยธานีปัจจุบันมีชาวบ้านอาศัยบนเกาะนี้แค่4ครอบครัว ทำนาเลี้ยงควายและอาศัยไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทได้พัฒนาให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายและปั่นจักรยานรอบๆเกาะระยะทางกว่า2กิโลเมตรใครที่ไม่ได้เอาจักรยานมาด้วยที่นี่ก็มีบริการให้เช่าจักรยานปั่นได้ตลอดทั้งวันเรียกได้ว่าเอาใจนักปั่นโดยเฉพาะเลยนะฮะ เนี่ย พูดถึงเรื่องปั่นคงไม่มีใครมุ่งมั่นเกินกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทที่ปั่นจนตกเขาฟันหักกรามฉีกมาแล้วนี่เป็นไง ตอนนี้ท่านผู้ว่าสามารถกลับมาปั่นได้เหมือนเดิมแล้วเตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ซึ่งครั้งนี้จังหวัดชัยนาทมีผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมมากถึงเกือบ 9,000 คนทำให้ท่านผู้ว่าต้องเร่งฟิตซ้อมร่างกายเช็คลมยางจักรยานคู่ใจให้พร้อมที่สำคัญต้องมีอุปกรณ์ป้องกันและปฏิบัติตามกฎการขับขี่อย่างเคร่งครัดหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะได้ไม่ต้องฟันหักอย่างท่านผู้ว่ายังไงล่ะฮะ
เรา ถ้าเราช่วยกันดูแลร่างกายตัวเองตั้งแต่ต้นนะอย่างสม่ำเสมอเนี่ย การจะบาดเจ็บแบบรุนแรงยาวนานเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นนะแต่ดีที่สุดก็ ขับขี่ด้วยความ ไม่ประมาทนะ ระมัดระวังนะครับ ก็จะนั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลับเรียนให้สบายใจครับแข็งแรงขึ้นเยอะแล้วครับ
เรียกได้ว่าเป็นนักปั่นแมวเก้าชีวิตที่ไม่เคยจะเข็ดหลาบ แหม ก็คนมันรักปั่นชอบปั่นอะนะสมกับเป็นผู้ว่านักปั่นจริงๆเลยนะครับ ผม
และตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดสัพยาวัฒนารามอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่นี่ว่ากันว่ามีพระพุทธรูปปางศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทย นั่นก็คือพระพุทธรูปปรางกาบพระบรมศพ ซึ่งมีแห่งเดียวในจังหวัดชัยนาทที่ดูแล้วศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากครับ
พระพุทธรูปที่ยื่นพระบาทออกมาจากโลงแบบนี้เป็นพระพุทธรูปปางกราบพระบรมศพที่มีพระสาวกแสดงความเศร้าโศกเสียใจในท่าทางต่างๆ ภายในโลงบรรจุพระสรีระสังขารของพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่งดงามไปด้วยศิลปะยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นหาชมยากมีที่วัดสัพยาวัฒนารามอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทแห่งเดียวเท่านั้นพระมหาสุวัฒน์สุวัฒโนเจ้าอาวาสวัดสัพยาวัฒนารามบอกว่าพระพุทธรูปองค์นี้ถูกค้นพบเมื่อปี 2545 ชาวบ้านจึงได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์จนกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจให้นักท่องเที่ยวเข้ามากราบสักการะขอพรในวันสำคัญทางศาสนาเสมอๆ
เป็นปางสุดท้ายนะก่อนที่สรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะยังมีอยู่ ก็คือเรียกว่าเป็นปาง กราบพระบรมศพ นะก็คือนำพระพุทธรูปร่างของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเผา เมื่อพระมหากัสสปะกับพระภิกษุ500รูปมาถึงแล้วก็ได้ทำประทักษิณนะก็คือเวียนขวา กราบพระพุทธเจ้า แล้วพระมหากัสสปะนะ ก็อธิษฐานนะก็ว่าขอเห็นสรีระของพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อได้อธิษฐานเข้าฌานอธิษฐานแล้วพระบาทของพระพุทธเจ้าก็เลยเลื่อนออกมาจากรางเขาเรียก รางทอง นะแล้วพระมหากัสสปะก็เอา ศีรษะไปทูลรับเสร็จ นะ พระบาทก็กลับเข้าที่พอกลับเข้าที่ปุ๊บไฟก็ลุกขึ้นโดยอัตโนมัติ
พระพุทธรูปองค์นี้ยังเต็มไปด้วยปริศนาธรรมคำสั่งสอนที่สังเกตได้จากท่าทางของพระสาวกแต่ละองค์ที่แสดงความเสียใจแตกต่างกันออกไป บางองค์ก็นั่งพนมมือสงบนิ่ง บางองค์ก็นั่งสมาธิเพื่อความสงบของจิตใจ แต่บางองค์ก็นั่งชันเข่าตบอกร้องไห้ฟูมฟายเปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจให้เห็นสัจธรรมของคำว่าอนิจจังเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
เหมือนกับคนเราเนะ่ะบางคนเนี่ยพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเสียชีวิตก็ทำใจได้เพราะรู้ว่าเป็นสัจธรรม แต่บางคนทำไม่ได้ก็ดิ้นโฟยฟายบางคนถึงกับต้องตายตามกันไป อันนี้ก็เหมือนกันท่านกำลังซ่อนปริศนาธรรมว่า นะรูปที่ได้บรรลุธรรมแล้วนะก็ทำใจปรงสังเวชว่า ขนาดพระพุทธเจ้าเนาะ ยังต้องดับขันธ์ปรินิพพานนะและมันภาษาอะไรกับคนธรรมดา
ส่วนด้านนอกของพระวิหารน้อยแห่งนี้เต็มไปด้วยความงดงามและแปลกตาเป็นพระวิหารที่ไม่มีทางเข้าด้านหน้ามีแต่ทางเข้าด้านข้างๆเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีมณฑปประดิษฐานพระพุทธรูปหาชมยากอีกหลายองค์ พุทธศาสนิกชนคนไหนอยากจะมากราบสักการะสักครั้งในชีวิตก็แวะมาได้ที่วัดสัพยาวัฒนารามอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับผม
อิ่มบุญอิ่มกุศลกันแล้วคราวนี้ก็ถึงคราวต้องอิ่มท้องกันบ้างแล้วครับมาที่จังหวัดชัยนาททั้งทีเขาบอกว่าต้องมาร้านนี้ครับนอกจากอาหารจะอร่อยแล้วเครื่องดื่มของเขาก็ยังเย็นเจี๊ยบอีกด้วยครับ
เป็นร้านอาหารชื่อดังที่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็ดูเดเต็มเกือบทุกโต๊ะโอ้โหจะได้กินไหมเนี่ยวันเนี้ยพิธีกรของเราเริ่มจะหิวแล้วนะเนี่ย
โอ้โหร้านนี้คนเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ ขอแห้งซะด้วยสิ ลุงครับขอน้ำด้วยครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ลุงจอร์จครับโอ้โห โอ้ชื่นใจจริงฮะลุง
อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้
อ่ะฮะ
คุณดูว่ามันเป็นวุ้นได้ไหมในนี้นะฮะ
เลยครับ
มันไม่ได้เป็นนะฮะนะฮะ
อ๋อฮะ
ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ
โอ้โห เป็นวุ้นเต็มขวดเลยนะฮะลุงจอร์จฮะโอ้โห น้ำดื่มตราจอร์จเย็นเจี๊ยบด้วย
ตาจอเย็นเจี๊ยบ
นอกจากรสชาติอาหารจะถูกปากลูกค้าแล้ว ลีลาการเทเครื่องดื่มของเจ้าของร้านยังโดนใจลูกค้าอีกด้วยก็ดูสิจะน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมสีสันต่างๆก็กลายเป็นวุ้นไปซะหมด ทำให้ลูกค้าหลายคนติดใจในความซาบซ่าเดินทางมาอุดหนุนกันเป็นประจำทุกครั้งที่ได้มาจังหวัดชัยนาท
มีความรู้สึกว่า ดีนะถูกใจแล้วก็ กินแล้วรสชาติมันเย็นซาบซ่าดีอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็อาหารอร่อยอะค่ะแล้วก็เครื่องดื่มก็เย็นทุกอย่างเลยทานแล้วสดชื่นอาหารก็สดอร่อย
ส่วนเทคนิคการเคาะการเขย่าจนน้ำกลายเป็นวุ้นแบบเนี้ยเจ้าของร้านบอกว่าได้มาเพราะความบังเอิญลองผิดลองถูกหลายครั้งกว่าจะแช่น้ำโซดาให้เป็นวุ้นได้อย่างที่เห็น
ก็โซดามันร่วงจากตู้ พอโซดาร่วงปุ๊บมันเกิดเป็นวุ้นลุงก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อย จนได้ผล เลยก็ ทำมาทุกวันนี้ประมาณ24 ปี ครับก็เลยลองน้ำมั่งนู่นมั่งโค้กมั่ง อะไรต่างๆโซดาอะไรเงี้ยก็ได้ผลหมดเลย
เจ้าของร้านบอกว่าเทคนิคของการทำเครื่องดื่มวุ้นนั้น มันอยู่ที่เทคนิคการแช่ครับ ไม่ว่าจะแช่ตู้ไหนก็สามารถเป็นวุ้นได้ เดี๋ยวผมจะลองดูตู้นี้นะครับ เฮ้ยไม่เป็นนะ
แต่บางครั้งต้องใช้เทคนิคฮะต้องใช้การลินการอะไรต้องดูอุณหภูมิว่ามันพอดีไหมถ้ามันลินไม่ถูกต้องไม่เกิดนะไม่ก่อตัว มันจะไม่ก่อตัว ทุกคนมาก็ต้องให้ลุงจอร์จโชว์ให้ดูว่าทำยังไงอะไรเงี้ยลุงจอร์จก็จะโชว์ให้ทุกท่าน นะฮะก็ ฝากไว้ด้วยฮะถ้าเกิดว่ามาไม่ได้หรือจะโทรถามลุงจอร์จก็ เบอร์โทรศัพท์ลุงจอร์จส่วนตัวนะครับ 087-196-3557 ครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านที่โทรมาหานะครับ
ส่วนเมนูอาหารที่เจ้าของร้านนำเสนอทีมงานแก๊กแก๊กวันนี้ก็คือปลาเขาทอดน้ำปลาที่คัดสรรหัวน้ำปลาอย่างดีผสมผสานเครื่องปรุงและความสดของปลาทำให้เมนูนี้ครองใจคนรักปลาได้ไม่ยาก ต้มยำปลาม้าต้มยำน้ำใสด้วยความหอมจากสมุนไพรรสเผ็ดเปรี้ยวเค็มกำลังพอดีหรือจะเป็นไข่เจียวฟูหมูที่ใครมาที่นี่ก็ต่างต้องสั่งเมนูนี้ก่อนเป็นอันดับแรกๆ
โอ้โห อาหารหน้าตาน่ากินแบบนี้ เห็นแล้วหิวเลยครับคุณผู้ชมครับ งั้นขออนุญาตกินก่อนแล้วกันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กแก๊ก Weekend วันนี้ผมและทีมงาน สวัสดีครับ